สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นมากินแหนมหมูอีกแล้วนะคะ เป็นแหนมส่วนของอันนี้กระดูกอ่อนใบพายค่ะ ทุกคนอร่อยมากของครัวคุณพริ้งนะคะ นี่ จัดมาบ่อยมากนี่ทอดไปแบบจุกๆเลยค่ะ กินกันทั้งบ้าน ทอดแบบฉ่ำๆเลยนะคะ แล้วก็มิ้นก็ใส่ลูกโดดแล้วก็ทอดพริกอันนี้ไปด้วย อ่อนๆเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปกินกันค่ะ ใครชอบกินกับข้าวเหนียวก็จัดข้าวเหนียวนะคะ แต่มิ้นเป็นคนที่ชอบกินข้าวสวยค่ะทุกคน บางคนบอกทำไมไม่กินกับข้าวเหนียวอะไรเงี้ยชอบกินข้าวสวยค่ะ คือเขาให้มาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะแล้วมิ้นใช้กรรไกรมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าดีงามอร่อย ทุกคนไม่ต้องกลัวจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวกำลังพอดีแบบหอมกลิ่นแหนมมาก อร่อยไหมเจ๊ มิลินนี่กินพริกสดด้วย แล้วชอบความอะไรของเขารู้ไหมมันมีทั้งมันแข็งๆอะค่ะแล้วก็จะมีกระดูกอ่อนแล้วก็เนื้อคือได้กินแบบทุกอย่างเลย
ต้องกัดแล้วกระดูกอ่อนอีกแล้ว
ชอบไหมหรือว่าไม่
ชอบแบบกระดูกอ่อน ต้องกัดได้ทุกรอบเลย
เป็นกระดูกอ่อนใบพายเนื้อหมู ชอบความแบบเปรี้ยวพอดีนัวๆค่ะ ถ้าเกิดไปซื้อแบบที่เขาขายนะแพงมากเลยที่เขาทอดแล้วอะ ซื้อมาทอดเองดีกว่าได้เยอะ พริกอ่อนๆนะคะ เอาไปทอดแบบนี้จะบอกว่าไม่เผ็ด เผ็ดน้อยยังไม่เรียนยังกินเลย เป็นคนที่ชอบไม่ชอบกินข้าวเหนียวเพราะอะไรรู้ไหมข้าวเหนียวมันอิ่มง่ายค่ะ อิ่มเราจะ
หมดแล้ว
อันนี้เด็กๆกินไปก่อนแล้วนะแล้วมันค่อยมากินค่ะ อร่อยไหมพลอย
อร่อย
มีความหอมของความกระเทียมอะค่ะ กระเทียมที่เขาหมักมาพอเรา เอาไปทอดมันกลายเป็นเหมือนกระเทียมเจียวหอมมาก ซื้อมานานแล้วพริกเนี่ยไม่ได้กินสักที จนเหี่ยวหมดแล้ว อร่อย ฉ่ำมากทุกคน มันที่มันติดไอ้กระดูกใบพายอะ ไม่เลี่ยนเลย อร่อย เดี๋ยวรอบหน้า กินแหนมหมูสามชั้นให้ดูค่ะ อันนี้เป็นแหนมหมูสามชั้น เขาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งแบบดูดีมาก มิ้นกินตั้งแต่เขายังไม่เปลี่ยนแพคเกจจิ้งอะ จนตอนนี้เขาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งแล้วก็ยังกินอยู่ อร่อยแซ่บ ถ้าอยากกินก็ไปจัดกันนะคะ เดี๋ยวมิ้นทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ